แต่ก็ขอบคุณพระเจ้านะ ก็ตอนนี้ผมก็เริ่มปล่อยๆเนาะเพราะว่าตั้งแต่เลือกกรรมการเข้ามาฝึกนะให้พวกเขา ตั้ง ปฏิคมอะไรอะไรพวกนี้เนาะการเงินอะไรอะไรพวกนี้ให้พวกเขา ก็ทุกอย่างก็เริ่มเข้าเป็นระบบ ระเบียบมากขึ้นนะ ก็เห็นการพัฒนาหลายอย่างแล้วก็ที่ผ่านมาผมก็เบาใจ ว่าพัฒนา2ครั้งแล้ว2ครั้งเนาะ ก็สมาชิก เอามีดเอาเครื่องตัดหญ้ามาตากเองเนาะอย่างที่ผ่านมาก็4เครื่องเนาะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะผมก็ไปอยู่ที่บ้านก็เกรงใจก็รีบมาที่โบสถ์มาจากเครื่องตัดหญ้า <laughs> มาเสริมอีกแรงหนึ่ง นะก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าเห็นคริสตจักรก็เริ่มเติบโตในด้านของการถวายอะไรพวกนี้ก็เริ่มเห็นเนาะเพราะว่าตั้งแต่ตั้งกรรมการขึ้นมาเนาะก็เห็นเขาก็ดีนะก็พยายามผลักดันแล้วให้เขา
ขอให้เราปรับตัวอยู่เสมอนะครับช่วงที่ผมไปคริสตจักรแรกๆเนี่ย
สู้ๆ
ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับหมายถึงไม่มีอะไรในที่หนึ่งว่าในเรื่องของสมุดเพลงต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วคริสตจักรบนดอยเนี่ยสบนะครับวันหน้าที่เป็นผู้ชายในสบอย่างเงี้ยนะครับคุณต้องเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาเลยเวลาร้องเพลงคุณจะใช้เพลงเนี่ยต้องให้เหมาะกับตามเทศกาลนะครับแล้วเพลงอาคาหายากนะครับเนาะเพราะฉะนั้น ก็ต้อง ฝึกไว้ในส่งแบบนี้ไม่มีในประเทศไทยนะครับนะเรามาแล้วผมก็ปรับตัวผมต้องไปหาสบนี่สบนู่นนะครับไปฝึกเขาไปอัดวิดีโอไปอัดเสียงอย่างเงี้ยแล้วมาฝึกเองนะครับเพราะ ไม่ใช่อวดว่าเราเก่งนะครับแต่หมายถึงว่า เราไม่รู้ไงนะครับก็ไปหาผู้ที่อาวุโสกว่าที่เขารับใช้มานานแล้วอย่างเงี้ยนะครับแล้วผมก็ได้มีโอกาสทำเพลงขึ้นมาแล้วก็เนี่ย นะครับเพลงก็ไม่ได้แตกต่างนะครับเอาเดิมเนี่ยแหละแต่ให้มันอยู่ในหมวดหมู่นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้เราเตรียมพร้อมอยู่ตลอด
ที่ผมอ่อนแอหรือว่าอะไรก็ตามถ้าผมไม่เข้าเฝ้าให้มาให้พระเจ้าที่หนึ่งเลยเนี่ยผมรู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้ในวันนั้นไม่ใช่ว่าผมอวดนะครับแต่ผมช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับผมเนี่ยลูกชายไม่รบกวนเมียไม่รบกวนนะคือตีห้า เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดผมละที่ผมจะตื่นขึ้นมาเข้าเฝ้าพระเจ้านะครับผมจะใช้เวลาอย่างนั้นแล้วก็สิ่งนั้นคือความสัมพันธ์กับพระเจ้าทำให้เราดำเนินต่อไปได้นะครับ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ย คือการดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราสอน ที่สามนะครับก็คือชีวิตแห่งการอธิษฐาน ต้องทุ่มเทในการอธิษฐานถ้าอยากจะทำงานร่วมกับเกาหลีเขาบอกว่าอธิษฐานตั้งแต่ตีสี่นะเขาก็เลยบอกว่าบางคริสตจักรเนี่ยบอกว่าเกาหลีบ้าตื่นตั้งแต่ตีสี่อธิษฐานมาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าชีวิตแห่งการอธิษฐานพระเยซูเนี่ยเยอะมากผมศึกษาดูในชีวิตของพระเยซูนี่ แทบมีเวลาหรือไม่มีเวลาเนี่ยแทบทำงานนะช่วงเวลาของเขาเนี่ยใช้เวลากับพระเจ้ามากเข้าอธิษฐานกับพระเจ้ามากพระบิดามากเพราะฉะนั้นในฐานะเราเป็นผู้รับใช้เนี่ยเราต้องอธิษฐานมากกว่าคนอื่นสมาชิก ถ้าตราบใดที่เรายังอธิษฐานน้อยกว่าสมาชิกเนี่ยนั้นมีปัญหาแล้ว นะเพราะฉะนั้นอยากจะหนุนใจว่าชีวิตแห่งการอธิษฐานเนี่ยยังต้องมีในชีวิตของเราอย่างที่สามนะครับ อย่างที่สี่สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย เราไม่ต้องไปพิพากษาสมาชิกเราไม่ได้เป็นผู้พิพากษานะครับแต่ขอให้สวมความรักของพระเยซูคริสต์ สวมทับ ไปช่วยคนนั้นคนนี้
หลายครั้งเราชอบคิดว่าบางสิ่งบางอย่างอะไรที่ยากๆเราชอบคิดว่าเราทำไม่ได้ใช่ไหมคะแต่โดยความจริงแล้ว พระเจ้านำเรามา เราทำได้ค่ะไม่อย่างนั้นพระเจ้าจะไม่นำเราใช่ไหมคะดังนั้นให้เรามีความเชื่อกับพระเจ้าแล้วก็เริ่มต้นใหม่เปลี่ยนทัศนคติใหม่ความคิดใหม่ แล้วก็เราจะเจอสิ่งใหม่ๆ
สิ่งที่หนุนใจก็คือ ถ้าเราที่อย่าหยุดที่จะพัฒนาตนเองนะคะเราที่พัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเวลาไหนเราต้องใช้อะไรไม่ใช่แค่ด้านเดียวแต่ให้พัฒนาด้านที่เรามีแล้วกับพัฒนาด้านที่เรารู้สึกว่าเราขาดอยู่เสมอเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะได้ใช้ด้านไหนฉุกเฉินเวลาไหนเพราะฉะนั้นให้เราอยู่ในระดับกลางให้มากที่สุดนะคะถึงแม้จะไม่สูงหรือไม่สูงก็ตามแต่ว่าให้เราพยายามปรับสิ่งที่เราไม่ได้เลยให้มาอยู่ในระดับกลางแล้วก็ที่เราได้ก็พัฒนาขึ้นไปในระดับสูง
แม้ว่าเราจะล้มกี่ครั้งพระเจ้าก็ให้โอกาสที่จะ กลับขึ้นมาใหม่นะแล้วก็ให้เราแบบ เรียกว่าอะไรนะ
ลุกขึ้นมาได้
ลุกขึ้นมาได้แล้วก็อีกอย่างนึงคือเมื่อเราล้มเหลวในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้ว เราจะเจ็บปวดกับเรื่องนั้นนานที่สุดไม่ได้แล้วเราก็ต้องกลับขึ้นมาใหม่ให้เร็วที่สุดเพราะว่าเราจะเจ็บเองคนเดียวนะก็
เมื่อที่เราตัดสินใจรับใช้พระเจ้าแล้วนะคะไม่ว่าเราจะเจอกับอุปสรรคหรือว่าอะไรด้านไหนก็แล้วแต่นะคะก็อย่าท้อถอยนะคะให้เรานะสู้แล้วก็เดินต่อไปข้างหน้าเพื่อที่ ให้ถือเป้าหมายของเราไม่ว่าจะเป็นคนข้างหน้าข้างหลังเนี่ยไม่ว่าจะพูดจาอะไรก็ยังไงก็แล้วแต่แต่ให้เรานะเดินตรงไปในสิ่งที่เราคิดไว้แล้วก็เราก็จะได้
ส่วน ข้อคิดหรือข้อหนุนใจนะครับก็คือว่าให้เรา
สู้ต่อไป
ครับผมใกล้ชิดกับพระเจ้านะครับหรือว่าติดสนิทกับพระเจ้านะครับด้วยการที่เฝ้าเดี่ยวนะครับคำเฝ้าเดี่ยวนี้สำคัญมากๆเลยนะครับหากเราไม่เฝ้าเดี่ยววันไหนนะครับคือเรารู้สึกไม่มีกำลังนะครับไม่มีกำลังแล้วรู้สึกว่าไม่มีทิศทางที่จะไปเลยวันนั้นนะครับรู้สึกทำอะไรก็ไม่ถูกใจสักอย่างนะครับอยากเหมือนอยากจะว่าอยากจะเอาหัวชนผนังหรือชนฝาให้อย่างนั้นเลยนะฮะคือไม่มี ทิศทางเลยนะครับก็เลยบอกว่านี่ครับข้อคิดก็คือว่าการเฝ้าเดี่ยวหรือการใช้เวลากับพระเจ้านะการมองหาพระประสงค์ของพระเจ้านะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแม้เราเป็นผู้รับใช้หรือเราเป็นนักศึกษาก็แล้วแต่
ที่อยากจะรับใช้พระเจ้าแน่นอนมีทั้งคนที่ชอบและมีคนที่ไม่ชอบนะครับคนที่ชอบเขาไม่สนใจเราก็ของพระเจ้าแต่คนที่ไม่ชอบเนี่ยเรามาพูดให้กับเราแบบว่าเสียใจเนี่ยเราก็ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนอยู่แล้ว ว่าพระเจ้าทรงนำเราเราทำงานรับใช้พระเจ้าไม่ใช่ทำงาน
ใจคิดตลอดเวลาก็คือมีคำพูดหนึ่งที่ หนุนใจก็คือถ้อยคำที่คิมได้ยินตอนที่นมัสการพระเจ้าตอนที่อยู่ที่เชียงรายเนาะตอนที่ดูแลเด็ก นั้นคำนั้นบอกว่าพระเจ้าไม่เคยหยุดกระทำสิ่งดีเพื่อเราในทุกสถานการณ์ คำคำนี้ เป็นคำที่ ดังอยู่ในชีวิตตลอดเวลาว่าถึงแม้ว่าเราจะเจอปัญหาแบบนี้แต่ว่าพระเจ้าก็ยังมีสิ่งดีซ่อนอยู่อะไรเงี้ย ก็เลย ไม่เคยคิดท้อใจถึงแม้ว่าจะมี
ใจเนาะสิ่งที่หนุนใจก็คือว่า รับใช้พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อเนาะ รับใช้พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อแล้วก็ไว้วางใจในพระเจ้า เพราะพระเจ้าสัตย์ซื่อกับเราตลอดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบสนองตอบแทนพระเจ้าด้วยการรับใช้อย่างสัตย์ซื่อและก็ไว้วางใจในพระเจ้า
นะครับสิ่งที่ผมอยากจะหนุนใจนะครับก็ข้อพระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่3ข้อ13ถึง14นะครับดูก่อนพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้ได้แล้วแต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียแล้วโน้มตัวไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้าข้าพเจ้ากำลังบักบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัลซึ่งในพระเยซูคริสต์พระเจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้ไปรับ นี่คือข้อพระคัมภีร์ที่หนุนใจเรานะครับก็ผมไม่ได้ถือว่าผมทำสำเร็จแล้วนะแต่สิ่งที่เราควรลืมก็คือ ความล้มเหลวของเราที่มีความสำเร็จของเราที่เคยมีก็ลืมมันเสียเราก็เริ่มต้นใหม่วิ่งไปข้างหน้าเพื่อที่จะได้รับรางวัลที่มาจากพระเจ้าเอเมนไหมครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนขอบคุณครับ